จิตตะเนี่ยเรามีทั้งลงในหุ้นรายตัวแล้วก็ etf etf คืออะไร etf ย่อมาจาก Exchange Traded Fund กองทุนที่ซื้อขายอยู่ในตลาดหุ้น ถ้าย้อนกลับไปยุคที่มันเริ่มต้นเนี่ยมันถือเป็นนวัตกรรมการลงทุนเลยนะครับคุณอ้อ เพราะว่ามันคือลูกผสมระหว่างหุ้นกับกองทุน หุ้นเนี่ยข้อดีคืออะไร เฮ้ยซื้อขายได้ราคา real time เลย ได้ผลตอบแทนดี แต่มีความเสี่ยงสูงมาก ในขณะที่ฝั่งกองทุนเป็นไงครับ ข้อดีคือมีการกระจายความเสี่ยง หนึ่ง กองทุนอาจจะถือ ห้าสิบ หุ้นร้อยหุ้น เพราะนั้นกองทุนมันโอกาสที่อยู่ๆคุณจะเจ๊งกลายเป็นศูนย์เลยเนี่ยมันน้อย แต่อะไรครับกองทุนเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมที่แพง แล้วก็ สอง คือไม่สามารถซื้อขาย real time ได้ etf ก็เลยเกิดมาว่าเฮ้ยงั้นก็เอาข้อดีของทั้ง สอง อย่างมารวมกันเลย สมมติเป็น etf ชื่อ VTI ก็ได้ครับซื้อหุ้นอเมริกาทั้งประเทศเลย เพราะฉะนั้นโอกาสเจ๊งเนี่ยแทบไม่มีเลย
อือหือ
กับอย่างที่ สอง คือพอมันกระจายความเสี่ยงไปแล้วเนี่ย etf ตัวเนี้ยถูกดันเข้าไปซื้อขายในกระดานตลาดหุ้น เพราะนั้นนักลงทุนทุกคนที่มีพอร์ตซื้อขายหุ้นอยู่แล้วอะสามารถที่จะซื้อ VTI ในพอร์ตหุ้นได้เลย เพราะฉะนั้นตัว
อืม
etf ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถเป็นตัวแทนของทรัพย์สินในหลายกลุ่มหลายหมวดหมู่ได้เลย